อืมนี่นี่นี่อ่ะให้ป้าป้า
FC ทั่วโลก
หืม
เห็ดปวกเห็ดปวก
เห็ดปวก
มือค่ำยามบ่าย เพราะตอนเย็นเราไปกินข้าวแล้ว
เอาป้าฟังอันนี้นะ
เห็นบ่เลยไปเบิดแล้วบ่
ชอบตำมากเลยนะตำกล้วยอะ
อืม
ย่างเสร็จใจร้อนมาก
แซ่บมากเลยอ่ะ
ไหนจะลองกินเห็ดโขมย่างเลยสิ
แอนไม่กินแบบแอนนมตำนมจีน
นะไม่ไม่ไปกินเห็ดย่างอันนี้
ตำนมจีนไปได้ไปละจำได้
อืม
ตั้งหนึ่งแล้ว
ยังไงตำไทยเขาไม่ได้ใส่
เหลือ
อืมมันมีกลิ่นนาน
บอกเขาบอกว่า
นี่ตำเห็ดค่อยไม่ได้ใส่ปลาร้าเนี่ย
นานแล้ว
อดเอา
เออสุกแล้วนี่
เขาใส่แค่เกลือตำเนี่ย
นั่นไหม้แล้วพอแล้วเอามา มันสุกแล้วนี่
อะไร
นี่ไม้เนี้ยนะ
แซ่บมากเลย
มันปิ้งลูกชิ้นนะ
เออเหมือนลูกชิ้นเลย
เสียดายมันเป็นข้าวเจ้าแล้วนะ
อืม ไม่เป็นไร ใช้มือเหมือนเดิม ใช้มือก็รสชาติเหมือนเดิม
เอาที่เอาอาที่ไอ้ตูมตูม
เดี๋ยวจะใส่เกลือให้
จริงบอ
จริง
วันนี้เหมือนลูกชิ้นเลยเนาะ
เออพูดจริงเสือ
เหมือนเป๊ะเลย
จะไม่มีจานเลยพวกเจ้าหรือเปล่า
เพื่อน ไม่ได้
เมื่อกี้เขา
มันยังเค็มไม่พอใช่ไหมเนี่ย
กินนี่ดอก
ยังมันเก็บไม่พอ
อ้าวแล้วไม่มีโอ้มีโรงเรียน
เอาเข้าไปไหน
พงสุดากินอะไรโอ้กินปลาหมดคนเดียวหนึ่งตัว
เกิดบ่ายเท่าไหร่ล่ะว่าเว้ยเราไปหับนักเรียนเหรอบ่
บ่ายโมงบ่ายสอง
รู้มา
อ๋อ
มาหาข้าวเหนียวเราครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งข้าว
กินมะเขือเทศเยอะๆผิวจะได้ใสเหมือนค่อยเนี่ย
ฮะ
ป้าว่าหาไว้ทำหาไม่เจอเลยใช่ไหม
กินมันแคบ
แล้วเอาอืมอืมอืมเอาเรื่อง
กินยังไงจะให้โลกจำเอากินเอา
เอาแค่สองนะ
มอไซค์มืดบ่
เอาแค่สอง
ได้ยินเสียงมอไซค์มันมา
อ้าวรังต่อ
อะไร
หนอน
อ้าวเหรอ
โอ้ยลังต่อ
ไปล้างต่อเลยเดี๋ยวขาเห็ด
หนอนอยู่ที่เห็ด
นี่ไง
ตรงนั้นเลยไม่ได้พี่เงินอยากกินเลย
เออ เออไม่เป็นไรทิ้งทำไมเราก็
นี่
มาเฮ็ดหยังเหรอ
เก็บเอาเห็ดปัว
เอา
ก็จะไม่ปิ้งมาก่อนไง
นี่ไง
เจ้าสดๆมันใส่ตู้เย็นไว้มันก็โหหนอนก็บันเลิงแหละหนอนเห็ด
อื
มันกินอยู่แล้ว
ม
กินเห็ดอยู่แล้ว
ไม่
มันมาตอนไหนอ่ะ
มันต้องต้องปิ้งให้
มันอยู่ในเห็ดอยู่แล้ว
ต้องปิ้งให้มันสุกอะไรหรือเปล่า
อื ม
แต่มันไม่มี
ถ้าเสือไม่กล้ากิน
อืมไม่งั้นเข้าตู้มันก็เหมือนเดิม
แกกินไม่ได้เลยนะ
โอ้ยโทรศัพท์อีกแล้ว
อ๋อหนอนอยู่ในเห็ด
มันไม่ใช่เจแล้วเนี่ย
ฮะ
แป้งกินไม่ได้แล้วมันไม่ใช่เจแล้ว
มันเป็นไรแล้ว
มันเป็นอาหารที่มีเนื้อสัตว์แล้วนะมันมีหนอนอยู่
ไม่ฉันไม่ได้กินปลวกเมื่อกี้
เออเห็ดเพิ่งกันได้อยู่
เออ
ฉันไม่ได้กินปลวก
ฉันกินเห็ดฟาง
อืม
อืม
คือไม่ใกล้คือจะเจ็บ
ใคร
เฮ้ยเสือเสือนี่เสือเสือเอาของเธอ
มันไม่ได้บ้าง
อะไร
จะแบ่งตัวนอนให้กันซะแล้ว
เอ้ยนอนประเดี๋ยวก็ยังกินเลย
กินหมดกินไหมป้าที่บ้านหนอน
มันมันเด็ดแล้ว
อยากกินอยากกินมาก
มันกินเห็ดทั้งนั้นเลยเห็นยังที่แบบว่าทำไมมันถึงไม่โต เพราะไอ้ตัวนี้แหละ
จ้า
หนอนยังกินได้
เห็ดฟาง
กินได้เห็ดเนาะ
อะไรด้วย
เห็ดทุกชนิดมันมีหนอนกินนะ
อะไร ก็ได้อืมน่าจะเป็นสี
อืม
อ้าว
อันเนี้ย
เขาเรียกใจกันเจ้าได้เลย
อือกินแล้วครับ ผมบ่ฟ้าวนั่งพักผ่อนอยู่
วันเดียววิ่งสามอำเภอมาแล้ว แค่นี้ชิวๆ
เอาสามอำเภอล่ะ น้ำมันรถก็เติมไป150ล่ะ ขยายพื้นที่ออกไปเรื่อยค้าขายก็ได้เขา
จะวิ่งไปวิ่งมาจะไปถึงโซ่พิสัยเด้อเนี่ย
ถ้าแม่นถ้าแม่นภาษาเขาก็ว่าขยายตลาด เพิ่มตลาดไปเรื่อย
เพิ่มฐานลูกค้าบ่
ต้องถามลูกค้า
ครับผม โอ้ตียากเด้มันม่วงอะบ่รู้จักไผเนาะ
ตอนนี้คนขายหลายเหรอ
ก็ขายหลายมากแต่ว่ามันก็มีกลุ่มลูกค้าเนาะแต่ว่าเขายังเจาะบ่ได้นะ
อืม
ยังบ่รู้ไปอันดับแรกไปรอโรงบาลแล้วเช้าย่างรอเล่นโรงบาลแล้วคนหลาย
อืม
เขาเห็นอย่างคนร้ายเหรอน้องหมา
เออเมื่อเช้าเนาะ
อืมไงนี่ไงอื่นกิน
อำเภอเขาก็อำเภอใหญ่อยู่
เออเยอะ
เดี๋ยวจะ
บ้านม่วง
มามาชิมมานะ
รอให้ปุ๊กินนี่
วันจันทร์หรือเปล่า
เนี่ย เนี่ย
แม่นครับมันจันทร์
นี่นี่
จ้า
นี่เด้นี่
เออปุ๊ปุ๊เอาสองดอกไปปุ๊มา
ขอยไปเมื่อนั้นเขาจนตกใจรถก็
มัน
เอาจารย์มา
เต็มคนก็
สุกแล้วบ่ มัน
เอา
หลาย
บ่มีแนวใส่
สองดอกเอาสองดอกอืมสองดอกให้ปุ๊
คือลูกชิ้นนี่เนาะ
โอเค
กินคือคนจีนนะ
อืม
สูตรฮ้อนๆน่ะนะ
นี่ดอกเดียวแล้ว ดอกซ้องก่อนวินตายแล้ว
จ้าจ้าจ้า
ลูกแท้ไหมเนี่ย
ไปฟัง
อืม
เห็นคลิปคนจีนกิน
ปุ๊ปุ๊
แอน
อืม
หอม ไอ้ถั่วไปกินเหรอ
หอม อืม
ไม่ไปเกลียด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 เลยบอก
หอมหวานมากเลยเห็ดฟาง
อันนี้มันลูกชิ้นเลยอืม
หวานมากพี่แอน
ค่ะ
มันอวบ
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่รอให้ป้าก่อน
มันสดด้วยมันเลยหวานข้าวมันไปสองจานแล้วค่อยอ่ะ
เสือเสือนี่ให้ป้าสองอัน
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เสือเสือ นี่นี่ให้ป้าสองอัน
กินเลย
ให้ป้าสองอัน
กินกับกินกับตำมะฮุ่ง
สุดแล้วแค่ลองดู
อืม
ลองดูดิ
แต่ว่าตอนนี้เผ็ดมากจนปากมันนั่นหมดแล้ว
เอาบักพริกอันนี้เนาะ
เนี่ย
มากิน
อ่ะเสือตัวตัวตัว
เหมือนเราเหมือนเราหลงป่าต้องหาเห็ดกินนะเนาะปิ้งเห็ดกิน
มีไฟแช็กอันหนึ่งนะ
อืมงั้นเข้าป่าอย่าลืมไฟแช็ก
เห็นตอนนั้นก็ไปทำนานะเขาต้มมาม่า มาม่าหนึ่งห่อใส่น้ำเต็มถังแล้วก็เทตีไข่ไปสามฟอง
โอ้ที่เสือนะบอก
ที่ทำนานะ
รอให้มันอืดใช่ไหม รอให้มันอืดใช่ไหม
อืม
แต่ร้อยมันขึ้นมา
ให้กินเยอะ
นั่นแหละใส่น้ำหม้อดำ
บ้านคอยเข้าเข้าป่าไปตีบิ่งนะนะไปตีบิ่งไม่ได้ทำไฟผัดไฟผัดเบิดไฟแบตนะ
ๆซดน้ำ
ติดอยู่ได้ทำมือนึง
ซดน้ำเงี้ย
อืม
กับคืนนึงเขาก็ไปหาหาเขาก็เห็นเลยก็ไม่ได้ทำ
อืม
ๆไม้ปีกลิงกินเลย
บ่มีไฟ
อืม
เขาถึงบอกว่าให้มีไฟ
เข้าป่าอย่าลืมไฟ
อืมเวลาค้นหามันจะได้
เหมือนเราได้อยู่ไฟเลยเนาะ
เวลาค้นหาเขาจะได้เห็นก่อฟืนก่อไฟนะเขาจะได้เห็นแสงไฟเห็นควันไฟนะ
อืม
อืมเหมือนหนัง Jurassic World อะ
อืม
มีจุดไฟอย่างเงี้ยเพื่อให้เครื่องบินมองเห็น
เขาเห็นควันไฟลอยเขาก็จะเห็นแล้ว
ท้ายเครื่องบินไม่รอดคนรอด
ถ้ามีคนอยู่ใช่ไหม ถ้ามีคนอยู่ไม่ได้
เครื่องบินโดนไดโนเสาร์งับ
เออ มันไปนอนเราลืมตอนตื่นมา
บอก
เออคนที่มาช่วย
จะหนมัน
เดททมอเร่ทั้งหมด
ไม่เหลือ
เออแล้วก็ก็ไดโนเสาร์มันงับเครื่องบินหักครึ่งหนึ่ง
เอาแล้วแล้วคนเราจะรอดได้ยังไง
ไปทางเรือ
อ๋อ
สุดท้ายเกาะมันจะมีเรือ
ก็คนบนเครื่องบินไม่ใช่ตัวเด่นไง คนอยู่ข้างล่างมันตัวเด่นกว่า คนข้างบนก็เลยไม่รอด
แล้วทีนี้เขาก็ไปหาวันหนึ่งกับคืนหนึ่งเนาะไม่เจอ
มาเสือ
แล้ว
อะไร
เขาก็งมคำคำคำไปคำไปคำไป
กินไม่หมด
ปิ้งแล้วนะฮ้อ
จนเจอแสง
นี่ปิ้งไก่อุ่นอยู่เนี่ยเสือมันไม่มันไม่เผ็ด
นๆเลย เอามาปิ้ง
เจอแสงสว่างเขาถึงได้รอดเลย
อืมให้
ไอเออใช่
ก็อุ่นแล้วก็กินนะเราปิ้งใจฮ้อนโพด
อืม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  อืมน้ำเห็ดลวก
อย่ากินอิ่มมากนะเดี๋ยวลำไยมาไม่มีแรงกิน
ร้อน
เอา
เมื่อไหร่จะมาถึงก็ไม่รู้
เออใช่
รอ
รอตั้งแต่สิบโมงแล้วลำไยเนี่ย
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
รอลำไย
โอ้โห
คิด
รอ
รอ
ดูกลัว
ลำไย
ลำไย
กลัวลูกเอาลำไยมาแต่เช้าเจ็ดโมงไปจะซื้อปุ๋ยแล้วกลัวไม่ได้คิดหวานปุ๋ยก็ลงมารับไป
หืม
ตอนนี้สี่โมงเย็นแล้วลูกไม่มาเลย
ป่านนี้ยังไม่ได้เลยที่หวานปุ๋ยนะ
สงสัยเก็บลำไยอยู่มั้งมันยังไม่ครบออเดอร์
ยังไม่ได้ เขาหญ้าต้นหญ้าเขาหญ้าอะไรนะเปรี้ยวหญ้าเขาโง่เรื่องหญ้าเขาโง่แล้วไปเยอะน้ำกรดเอามาสาย
จ้า
อืม
ลงเลย ลงเลย
เออลงเลยลง
โอเคต้องไปต้องไม่ค่อยหน่อย
อืมน่าจะครึ่งชั่วโมงแล้ว
ยาต้มนะ
ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะ
ครึ่งชั่วโมงไปแล้วเราอ่ะ
ต้มหมดเลย
คะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเขาจะทำให้
ลงทุกช่องเลยอ่ะ
รู้จังเลย
อ้าวลงแบบป้าไทยบ้านบอกว่าละไม่
ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ทุกคนมาแซ่บเด้อ
เราก็จะกินต่อ
ไปบ้านของป้าด้วย
เออ.